สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ nongmchannel นะคะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับก็วันนี้เอ็มจะมารีวิวเป็นครีมลดรอยสิวนะครับใน 7-11 นะครับตัวนี้ราคาถูกและดีมากๆเลยนะครับเป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนต้องรู้จักนะครับเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดังมากๆนะครับเดี๋ยวเอ็มไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นแบรนด์ตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า bk acne expert bright นะครับก็ตัวนี้ค่อนข้างดังมากๆแล้วก็ Beauty Blogger หลายๆท่านได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับเอ็มก็ได้ทำการรีวิวนะครับลองใช้ตัวนี้ไปเป็นเวลา 7 วันนะครับเอ็มก็เก็บภาพเปรียบเทียบนะครับก่อนใช้หลังใช้แล้วก็แบบเป็นภาพการใช้แต่ละวันนะครับเอ็มก็ใช้ไป 1 อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูไปฟังสรรพคุณของตัวนี้กันดีกว่าว่าตัวนี้มีสรรพคุณอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็คือตัวนี้นะครับเขาบอกว่าลดรอยสิวนะครับลดรอยดำรอยแดงนะครับแล้วก็จากสิวจุดด่างดำลดฝ้าลดกระนะครับให้ความชุ่มชื้นนะครับเปล่งปลั่งกระจ่างใสนะครับรอยสิวแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือ 49 บาทสามารถหาซื้อได้ที่ 7-11 ทุกสาขากันเลยนะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสิวหายทิ้งรอยสิวนะครับไว้ให้ช้ำใจให้ Expert by จัดการนะครับด้วยสุดยอดสารสกัดนะครับ Whitening ที่ได้รับรางวัลระดับโลกนะครับประสานคุณค่าใบบัวบกนะครับช่วยยับยั้งสิวแล้วก็ช่วยลดรอยสิวนะครับแล้วก็เคลียร์ฝ้าไล่กระนะครับให้ขาวกระจ่างใสอย่างปลอดภัยนะครับภายใน 3 อาทิตย์นะครับก็คือตัวนี้แบบเคลมไว้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็เอ็มใช้แล้วรู้สึกว่าดีจริงๆนะครับเดี๋ยวเราฟังสรรพคุณของเขานิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับเขาบอกว่าคนท้องสามารถใช้ได้กันเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารสกัดของวิตามิน A นะครับแล้วก็ตัวนี้ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังด้วยนะครับไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะครับแล้วก็ใช้ได้แม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะครับตัวนี้เขาบอกว่าไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนอ่อนโยนต่อคนเป็นสิวนะครับแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับคือตัวนี้แบบเคลมไว้ดีมากแล้วก็สารสกัดค่อนข้างแน่นมากๆนะตัวนี้เอ็มรู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะรู้สึกว่ารอยสิวต่างๆจางได้อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเอ็มจะขอให้ทุกคนได้รู้จักสารสกัดของเขานิดนึงนะครับที่ส่งผลให้มีผิวนะครับที่กระจ่างใสขาวใสนะครับแล้วก็สามารถลดฝ้าได้ถึง 43% นะครับหากใช้ต่อเนื่อง 3 อาทิตย์นะครับก็คือตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าตัวนี้สามารถลดฝ้าได้นะครับทุกคน
เป็นอะไรอ่ะวันเนี้ยพูดตุกๆปิดๆอีกแล้วนะ
ละลายนะครับเสถียรที่สุดมีประสิทธิภาพในการดูดซึมนะครับสู่ผิวได้มากกว่าชนิดละลายน้ำนะครับและที่ทำให้ผิวกระจ่างใสนะครับก็ยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระนะครับลดการอักเสบของสิวนะครับรักษาสิวอุดตันนะครับและรอยแผลสิวนะครับจุดด่างดำจากรอยสิวนะครับก็คือใครไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้นะทุกคนก็คือมีวางขายในเซเว่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นภาพเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นให้ดูนะก็คือก่อนใช้จะเห็นได้ว่าจะมีรอยสิวบริเวณตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ ใต้ตาค่อนข้างจะคล้ำมากๆนะครับแล้วก็จะมีสิวตรงหน้าผากประมาณนี้นะครับแล้วก็รอยแดงรอยดำนะครับข้างแก้มหลังจากใช้ไป1อาทิตย์จะเห็นได้ว่าตัวสิวตรงนี้ก็ยังไม่ยุบไปซะทีเดียวนะครับก็คือมันค่อนข้างจะอักเสบน้อยลงนะครับแล้วก็ผิวหน้ามีความกระจ่างใสดูมีความไม่ค่อยโทรมนะทุกคนเอ็มรู้สึกว่าหน้าของเอ็มโทรมน้อยลงเอ็มทาตัวนี้ตัวเดียวนะครับเป็นเวลา7วันเลยไม่ได้ทาครีมตัวไหนอื่นเลยแต่จะมีการแบบมาร์กหน้าต่างๆนานาไปด้วยนะครับเอ็มรู้สึกว่ารอยสิวจางเร็วมากๆทุกคนแล้วก็ผิวหน้า bright ดูมีความแบบเปรียบเทียบได้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ภาพตัวนี้จะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างจะจางไปมากๆรอยสิวแบบตรงนี้นะครับภายในเวลาแค่1อาทิตย์แบบมันจางแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับก็คือเวลาแบบมองไกลๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราต้องแบบมองใกล้ๆมันก็จะมีเห็นบ้างนะครับก็คือรอยสิวแบบประมาณนี้ทุกคนก็คือรอยสิวจางไปเลยรอยสิวข้างแก้มต่างๆนะครับมีความแบบเลือนจางน้อยลงนะครับมากๆใช้แค่1อาทิตย์ทุกคนมันเห็นผลขนาดนี้เชียวหรือประสิทธิภาพต่างๆนานาเอ็มรู้สึกว่าความขาวใสเขาก็มีความแบบใบหน้ามีความขาวใสขึ้นนะคะแล้วก็มีความแบบผิวหน้าสว่างทั่วหน้านะไม่มีความแบบหมองคล้ำสีผิวสม่ำเสมอขึ้นนะครับตัวนี้เอ็มรู้สึกว่าเอ็มใช้แล้วมันช่วยในการฟื้นฟูผิวด้วยนะครับก็คือเอ็มค่อนข้างจะนอนดึกมากๆคือเอ็มนอนดึกประมาณตี 4ตี 5แต่ว่าสภาพผิวหน้าก็คือไม่โทรมนะครับแล้วก็ลดความมันด้วยทุกคนคือเอ็มเป็นคนที่หน้ามันมากๆคือหลังจากที่เอ็มใช้ตัวนี้ไปเอ็มรู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงนะ ก็คือเอ็มใช้ตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงทุกคนแล้วก็แต่งหน้าติดทนทั้งที่เรานอนไม่อิ่มนะคะแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวค่อนข้างดีเอ็มรู้สึกว่าชอบมากๆนะตัวนี้เอ็มรู้สึกว่าแบบ ทุกคนต้องตามแล้วอะสำหรับใครที่มีรอยสิวต่างๆนานาแล้วก็คนเป็นสิวเขามีสารที่ยับยั้งการเกิดสิวแล้วก็ลดการระคายเคืองแล้วก็แบบลดการอักเสบสิวได้ด้วยนะครับก็คือเอ็มรู้สึกว่าใครเป็นสิวหรือว่าคนแบบมีแต่ริ้วรอยอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ถูกและดีมากๆกันเลยนะครับก็คือ BK เขาจะมีทั้งหลอดใหญ่นะครับประมาณนี้เขาจะมีหลอดใหญ่แล้วก็มันจะมีเป็นแบบซองนะครับก็คือแบบขวดใหญ่นะครับก็คือราคาอยู่ที่389 บาทนะครับสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกคนเอ็มแนะนำให้ซื้อหลอดใหญ่เลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้แบบยังไม่มั่นใจเอ็มก็แนะนำให้ใช้หลอดเล็กไปก่อนนะครับแต่ว่าใครที่ใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคก็จัดหลอดใหญ่เลยจ้าแบบซองก็49 บาทด้วยนะครับก็คือตัวนี้ดีมากๆก็คือแบบคนผิวต่างๆก็คือใช้ได้แล้วอะทุกคนคือตัวนี้เอ็มไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอันนี้ก็คือเขาไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรนะคือเรารีวิวแล้วก็จากการใช้ประสบการณ์จริงนะครับส่วนตัวเอ็มก็มารีวิวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอ็มด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะทุกคนบ๊ายบาย